สวัสดีตอนเย็นครับผม ก็สวัสดีครับ มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ แล้วก็แฟนเพจทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ ค่ำแล้วครับ เที่ยวสุดท้ายแล้ว เราจะเอาหินลูกรังกลับบ้านครับ หินลูกรังสวยๆเนี่ยครับผม พามาดูครับว่าขุดถึงไหนแล้วครับ เปิดบ่อเอาดินครับ เปิดบ่อใหม่เอาดินครับ ใกล้ที่ไหนเอาที่นั่นครับ บ่อเราไม่หมดก็เอาไว้นี่ครับ มาตักใหม่เรื่อยครับผม ขุดสระเก่าครับพี่น้อง จิ้มฟันครับพี่น้อง เอารถขึ้นไปตักหินลูกรังครับ เดินขึ้นไปแล้ว เป็นดินเหนียวครับ มีหน้าดิน 30 เซน ลูกรัง 70 เซนครับ แล้วก็ถึงดินเหนียว ด้านล่างเป็นดินตับม้า พวกหินแห่หมดนะครับแถวนี้ มีแต่บ่อลูกรังครับแถวนี้ ดินแข็งมากพี่น้อง เดี๋ยวว่าเขาบ่เอาเด้อ เขาเอาอีหลีเด้อ เขายึดเด้อ แต่ว่า 2-3 หมื่นนี่เขายังยึดเนาะ
ไปว่าจันทร์ที่นี่เด้ ไปหนองคายเลย
แม่นแล้วสนะ เพราะว่าเมียไปหันว่าวันอังคารว่าจะไปประมูล ว่างดการขายแล้วนะ แม่นบ่ ว่า
ไปประนอมหนี้
ไปประนอมหนี้แล้วบ่ โอ้ เพราะว่างดการขายแล้วแม่ มีแต่ว่าหน้าหันบ่ได้งด งดแต่บ้าน
หน้ามันเป็นแต่ซื้อ เขาซาที่เล่ๆ ที่
เออ หิน มีแต่หินดานมาเลยนะ
เฮ็ดจังได๋วะ
ได้แล้ว
หินมีแต่หินก้อนโคไปเลย
แม่น แม่น มีแต่หินดานแหละ
นี่บ่ค่อยมีเด้อ
แม่น ทางใต้พุ้นแม่น ทางใต้พุ้นแม่นดีๆ โอ้ หินแข็งมากครับ โอ้ว่าอยู่ไปเบิ่งงาน ในอันนั้นว่างดการขายแล้วสัตว์
วัดจันทร์ม่วนเนี่ย ไปวันจันทร์นี้ไปพนม
อ๋อไปมานอมนี่แล้วป่ะ
ไปกันที่ไปใส่เขาเลย ขอต่อไป
เนี่ยขอต่อไปแล้ว
พวกลูกโซ่หลายคือ เพิ่นยันนี่ม่วนเป็นแม่ใหญ่ เอาเงินมา แจก แล้วเท่าไหร่ แล้วเอามาคืนมาไปใส่เขาบัดนี้
เออ
เจ้าของ
ยัดใส่อย่างเดียว
กินนมพร้อม
รูปโซ่
เป็นลูกโซ่นะร่วมกันแล้วบาทนี่
เออ แม่รูปโซ่ละ หาสี่หลังหาหลังพูนะ
แม่ต้นละรอดเนี่ย
เออ
ข้างเพื่อนทุกคนก็แม่น
แม่นบ่ เออแม่นแม่นน่ะมันมีอยู่นะ
ไปพักก็แม่นเห็นบ่ เสียงว่าเพื่อนไป
อ่า
มันทุกคนหลังหนึ่งหลังสองแม่นข้างบ้านฝรั่งแม่น ขายพัก ร่วมกันหมด ผมเบิ่งหลายคนแล้วนี่มันคือ แซ่บไปตาม เขาก็มาน้องอย่างที่อ่ะ เรื่องไม่ได้ขาย
แม่น ตอนนี้ไป ขายอยู่หนองคายจัดล็อกขาย สิ้นเดือนนี้ไปเคลียร์ลิงแล้ว ขายหาละหาล้านหาบ่ญี่ปุ่น
เสื้อแกง
แม่นแต่ว่าคนใต้ซื้อหลายอีหลีขี้อ่ะ คนใต้แต่ว่าอยู่ใส่ซื้ออย่างเดียวแต่ว่าขาย ส่วนมากก็สู่ทางใต้หรอก
แถวอยู่บ้านติดโขง เขาไปซื้อตะกี้7 ล้าน ซุมื้อนี้จักล้านโอ้ ติดโขงเลยเนี่ย ที่แค่แถวบ้าน ติดโขงได้2 ล้าน3 ล้าน ไร่หนึ่ง แต่มีรวยน่ะแถวบ้าน
ที่แรกกัน ให้มันบาทซื้อ ผ่อนเดือนละ20,000ผ่อนบ่ไหวเลยไปยึดขึ้นมาอีก
นั่นหรือว่า
มาเอาดินมาให้อาจารย์เก่งอยู่ แพ้กัน60คะแนนถือว่าขาดเด้อ
นั่นหรอ
อ๋อ
ไปหรอ กัน60ก็ขาดเนาะ
แม่น แม่นขาด
ขาดแล้วเนาะ รถผู้สองมีรถ300-400 คน
เออ
แม่น คือจะ5-6 คะแนนจะใช่เนี่ย
แม่น พ่อมีกำลังการเสียเงินก็ไม่ได้เสียเงินว่าคืออยู่อันนี้เสียเงินถิ่มซื่อๆเนาะ
แล้ว 60 คะแนน
เออ 60 คะแนนนะ โอ้ เต็มท่อพี่น้อง โอ้ หลังแข็งครับ เพราะว่ารากไม้ยูคาลิปตัส ดูดน้ำหมดเลย ดินแห้งหมดเลย มีแต่ไม้ยูคาลิปตัสดูดน้ำดีมาก